โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Pokemon การ์ดเกมครับ วันนี้ก็เปิดอีก 3 ซองนะ เปิดคราวนี้ก็น่าจะครบ 30 ซองแล้วนะ เท่าที่นับเวลาเปิดมานะ จะเอาซื้อตัวนี้ ถ้าเราเปิดครบหมดแล้ว เราจะซื้อตัวนี้มาเปิดอีกดีไหม หรือว่าเราจะซื้อแบบอื่นมาเปิดอีกดีครับ เอายังไงดีนะ เอาละ เราก็คงต้องไปตัด ซองกันเหมือนเดิมครับ ผมก็ตัดตูดซองเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะแวบไปแป๊บหนึ่งครับ แวบ เอาละครับ ตอนนี้เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงล่ะ สวยงาม สวยงามเหมือนเดิม แล้วเราก็จะเปิดเหมือนเดิม ซองที่เท่าไหร่แล้ว เราเปิดไปกี่ซองแล้ว แต่เท่าที่นับก็คือ อันนี้น่าจะเป็น3ซองสุดท้ายแล้วนะ มาเปิดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าใครอยากดูแบบว่า เปิดทีเดียว เขาเรียกว่าอะไร เปิดทีเดียว 30 ซองนะ เดี๋ยวเราจะลองตัดเอาคลิปมารวมๆกันให้ดู นะ ตอนนี้ก็ไปลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรวันนี้ โคโดราครับ เราได้โคโดรา เราเคยได้ไปหรือยัง โคโดรา เฮ้ย ธาตุ พลังจิต ปิกซี่ ปิกซี่ครับ ปิกซี่ น่ารักไหม มันเป็นรูปวาดนะ มันไม่ใช่เป็นรูปการ์ตูนแบบในการ์ตูนนะครับ นะ ลดแรง ลดแรง ลดแรงก็ลุ้น โคโคการะ นก โคโคการะ ร่างพื้นฐานครับ โคโคการะ ถือเอียงไว้วะเนี่ย เอาละ ใบที่4 จะเป็นอะไร เป็นฟอย เป็นฟอย แร่ธรรมดา เฮ้ย ดีอัลกา ดีอัลกาครับ สวยเหมือนกันนะ วิ่งวับ วิ่งวับ อยากได้เป็นแบบว่าเต็มแผ่นอะ ไม่วีก็แม็ก อะไรอย่างเงี้ย สวยสวยสวย ถือว่าสวยอยู่ดีอัลกา ไม่ได้ขี้เหร่ โอเค จับขึ้นมา แวบ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ แต่ของฝรั่งขอบมันจะเป็นสีเหลืองๆด้วยนะ ของไทยเราเป็นแบบนี้ ของเราอิงจาก ญี่ปุ่นครับ การ์ดที่นำเข้า จากญี่ปุ่นมาจะอิงตามประเทศญี่ปุ่น ของฝรั่งเขาจะมีลิขสิทธิ์ของเขา การ์ดเขาก็เลยบางทีก็มีการ์ดสวยๆ โกทิมู ตัวอะไรโกทิมู พลังจิตครับ พลังจิตครับ ดาเทนกุ ดาเทนกุ อะไรการสับเปลี่ยนตัวของเทนกุ จั่ว3ใบ จากสำรับฝ่ายตนเอง ยังไงวะ เอฟเฟกต์จากการ support ตกมือ ฝ่ายตรงข้ามจะกลายเป็นจั่วการ์ด3ใบ จากสำรับการ์ดฝ่ายตนเอง ดาเทนกุ แล้วตัวอันนี้ร่าง2นะ ก็ต้องไปฟิวชั่นกันอีกนะ one two three ซึรุกุ ดาเทนกุ แล้วก็ซึรุกุ พื้นฐานน่าจะเป็นร่างพื้นฐานของดาเทนกุแน่เลยอะแต่มันไม่สวยเลยดูดิ <laughs> มันตัวอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ภาพแบบนี้ มันควรจะเป็นภาพแบบนี้ มันกลายเป็นภาพเหมือนภาพการ์ตูนการ์ตูนอะมันควรจะเป็นแบบการ์ตูนในการ์ตูนอะอ่ะงง <laughs> เฮ้ยมันคนละไอ้นี่ดิ เพราะว่ามันธาตุมืด อันนี้ธาตุพืช คนละไอ้นี่กัน ไม่ใช่ไม่ใช่ นึกว่าร่างเดียวกัน เฮ้ยผมเห็นขอบ ดำๆมาแล้ว ซึรุกุ เอ้ยนี่ไง สีดำครับ เอาละ วันเดือนปี ยาโดรัน ยาโดรันนะครับ <laughs> ยาโดรันพื้นฐาน เฮ้ยก็ดีนะ เอาร่าง พื้นฐาน V แหม ยาโดรันนะแก ทำไมไม่มาตัวที่มันโหดๆหน่อย ตัวนี้โหดป่ะครับ พิษด่วนจี ยาโดรัน การ่ายาโดรัน สวยไหม ก็สวยอยู่ ก็เป็น V อ่ะ เป็น V ก็ต้องสวยอยู่แล้ว นะ อันนี้แลนี้ V แล้วตัว A มันคืออะไร ผมยังหาข้อมูลไม่ได้เลย ว่าตัว A มันคืออะไรครับ โอ้โห กินน้ำชาหน่อยไหม Hot Days ใช่ไหม อ่านไงวะ Hot Days อะนะ Hot Days แหมถ้วยน้ำชา นกอีกแล้ว มุคุรุ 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 กุ๊ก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 มุคุรุ <laughs> สายนก เอ้ย เราได้การ์ดอันนี้นี่ การ์ดอะไรนะ ผู้ฝึกนกใช่ไหม ผมไปเรียกผู้ฝึกสัตว์ <laughs> ผมก็ไปดูคลิป เอ๊ะ ทำไมเราเรียกผู้ฝึกสัตว์นะ อ่านยังไง มันคือผู้ฝึกนก แต่ผมไปอ่านผู้ฝึกสัตว์ซะงั้น อ้าว คุณป้า ผมได้คุณป้าใบสวยๆไปแล้วนะ ทำไมคุณป้าใบธรรมดายังมาอีกเนี่ย ป๊อปปูล่าครับ ป๊อปปูล่า คุณป้าป๊อปปูล่าของเรา ทอยเหรียญ2ครั้ง เลือกการ์ดที่ชอบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราได้สูงสุดไม่เกินจำนวนครั้งที่ออกหัวนำขึ้นมือแล้วสลับ ทอยเหรียญ2ครั้ง ถ้าออกหัว2ครั้งก็จั่วการ์ดได้ ถ้าออกหัวครั้งเดียวก็จั่วได้ใบเดียว <laughs> เอาละใบต่อไปครับ แลไม่ต้องคิดมากขอบเป็นอย่างนี้ ลุ้นว่าเป็นตัวอะไรดีกว่า 1 2 3อะไรอ่ะ กาล่าอะไรอ่ะ มาตาโดกัซ เฮ้ยสวยอยู่ท่านมืด ท่านมืด มาตาโดกัซได้เล่นมั้ยตัวเนี้ยแก๊สแปรสภาพเป็นกลาง สวยนะ ก็ถือว่าโอเคอ่ะ ถือว่าสวยถือว่าสวย แต่ชอบเต็มใบใบเต็มใบมากกว่า วิ่งวับวิ่งวับ มาตาโดกัสเดี๋ยวผมซื้อซองแบบเปิดทีละ4ซองนะ3ซองอาจจะไม่จุใจสำหรับใครบางคน <laughs> บางคนอาจจะไม่จุใจโอ้พี่เปิดทีวันละน้อยยังเลยเปิดวันละ3ซอง ก็มันแพงอ่ะครับวันละ3ซองก็พอแล้วมันซองก็49 บาทเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเลยนะ อ่ะใส่ถุงสิ มาใส่ซองกันครับทุกคนครับ ชิม ใส่ที่หัวเหมือนเดิมครับผมถนัด หัวการ์ดลงไป อย่ากดแรงนะเดี๋ยวการ์ดงอนะ <laughs> การ์ดงองานเข้าเลยนะ มีฝรั่งเขาเปิดอะ ให้คน โดเนท ว่าจะให้ หักการ์ดเปิด หักการ์ดเปิดอะคิดดู แล้วเปิดมาได้ตัวปิกาจู เศร้าเลย ผมก็อยากได้นะปิกาจูปิกาจู ใส่ถุงให้หมด อันนี้มันมี ทั้งหมด158แบบ ผมยังได้ไม่ครบเลยนะ แล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีขายแล้วด้วย มันมีแต่คนเขาไอเนี่ยชุดเนี้ยพวก เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เซตเนี้ยเซต เดี๋ยวพูดก่อน เนี่ยเซตเนี้ย เนี่ย เซตเนี้ยที่มันจะมี A กับ B ใช่ไหม เซต A ราคาขึ้นซะงั้นนะ แล้วเซต B ก็บางเจ้าเขาก็เก็บไว้ไม่ยอมขาย ผมก็ไม่เข้าใจ จะโก่งราคาอะไรขึ้นกันไปทำไมก็ไม่รู้ เขาขายปกติปกติคนก็ซื้อไปสะสมกัน เขาไม่ใช่คนรวยอะไร มากว้านซื้อมาขึ้นราคาฉวยโอกาส เหมือนตอนที่เนี่ย ตอนที่หน้ากากอนามัย ขาดตลาด แล้วพวกคนที่ซื้อมากักตุนไว้แล้วก็เอามาขายแพงๆนะ เหมือนพวกนั้นน่ะ แย่ที่สุดอะ ก็ขายปกติตามราคาท้องตลาดสิ จะขึ้นทำไม ไม่เข้าใจเลยอะ ไม่เข้าใจเลย ไอเราก็อยากจะเปิดมา เอ้ย มาสะสมเล่น สวยๆ การ์ดสวยๆ มากักตุนสินค้าซะงั้น เราก็หาซื้อ เปลี่ยนเจ้า เจ้านั้นขึ้นราคา เราก็เปลี่ยนเจ้าแค่นั้นเอง เราก็ไม่กลับไปซื้อเขาอีก จากที่เคยอุดหนุน เราก็ไม่อุดหนุนเขาอีกต่อไป แค่นั้นเอง นี่คือการ เหมือนกินข้าวร้านนี้ไม่อร่อย เราก็เปลี่ยนร้าน ใช่ปะล่ะ เหมือนกันนะ ซื้อร้านนี้แล้วร้านนี้ฉวยโอกาส เราก็เปลี่ยนร้านครับ อย่าไปง้อเขาครับ เดี๋ยวเคยตัว ได้ธาตุมืด โอเค ป๊อปปูล่า นี่เลย มันนี่เลย เก็บมันนี่เลย นี่ ตรงนี้แสงมันสะท้อนวางไว้ แอบไป ชิม แล้วเราก็ได้3ใบนี้มาวันนี้ <laughs> วันนี้ได้3ใบนี้มา แล้วใส่สมุดเหมือนเดิม แม่เป็นไง ชอบชอบ พอใส่ซองแล้วมันก็ จะนี่ขึ้นนะ แล้วซองแบบนี้มันไม่ดูดกันด้วย เปิดดูง่ายเลยนะ ซองนี้โอเคเลยนะ จับแวบแวบแวบ ซึบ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  ติดขากล้องนะ สมุดมา สมุดมา สมุดผมก็จะใหญ่ สมุดผมก็จะใหญ่มาก ใหญ่เวอร์ เปิดก่อนเลย ใหญ่มากๆครับขอบอก บางทีก็ใหญ่เกินไป <laughs> โต๊ะกับกล้องมันไม่พอจะวาง ถ้าวางเถิบมาอีกก็ชนกล้องถ่ายไม่ได้อีก มาตาโดกัส มาตาโดกัส V เราไม่ได้ V Max แล้วนะ นี่เราเปิด 30 ทองเราไม่ได้ V Max แล้วนะ เราได้ V มา อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ V นี่ไง ป๊อปปูล่า คุณป้าป๊อปปูล่าเราได้ไปแล้ว แล้วเราก็ได้ธรรมดามาอีก ได้ป้าป๊อปปูล่าธรรมดามา ไหนวะนี่ไง นะ เหมือนกันเลย แต่หันคนละข้างแค่นั้นเอง <laughs> เก็บเข้าไปครับ เก็บเข้าไปเพื่อความสวยงาม เจ้ายาโดรันน่ะ ธาตุเหล็ก สวยมาก ดีอะไร ดีอัลกา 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 ธาตุมังกร ที่จริงมันเป็นมังกรหรือเปล่า ทำไมมันกลายเป็นเหล็กวะ ดีอัลกา เฮ้ย นี่ไง ดิเรนดอนเหรอ ดีอัลกา ดิเรนดอน ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้ตรงนี้แล้วกัน โชะ ต่อไปธาตุมืดครับ พลังจิต เดี๋ยวไว้เราค่อยมานับนะว่าเราได้อะไรมาบ้าง นับทุก 30 ซองเหรอ เพราะบล็อกหนึ่งมัน 30 ซองนะ ที่คนเขาเปิดกันอะ คนเขาเปิดกันอะ บล็อกหนึ่งมัน 30 ซอง หมดแล้ว ถ้าธรรมดา อันนี้ก็เป็นไอ้นี่ เราก็ได้ Amazing Rare ใช่ไหม เรียกว่า Amazing Rare ป่ะ ได้มา 3 ใบนะ ไอ้ตัวนี้สวย ธาตุธรรมดา 1 ใบ 2 ใบ ธาตุธรรมดา 2 ใบครับ นกไหน พื้นฐาน นี่เลย พื้นฐานครับ ตัวนี้เลย พื้นฐานของตัวนี้เลย โชะ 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 ดันเข้าไป ดันเข้าไป นี่พื้นฐาน ล่างพื้นฐาน ล่าง 1 ล่าง 2 อันนี้ก็ ว้าย ซ้ำ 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 ซ้ำซะแล้ว น่าจะเปิดมาแล้วไม่ซ้ำเลยนะ ว่าไหมครับ มันจะเป็นใบที่ perfect ธาตุพืช มีอยู่หนึ่งใบเขาคือใคร ดาเทนกุ ดาเทนกุ รู้สึกว่าจะไม่มีนะ ไม่มีร่างหนึ่งของดาเทนกุ ไม่มีครับ ไว้ฝั่งซ้ายปะ ไว้ทางซ้ายปะ ดาเทนกุ ชื่อเหมือน ตัวละครในการ์ตูนไอ้นี่เลยนะ นี่เลย ปิกซี่ ปิกซี่ พื้นฐานนี่ไง ปิกซี่ แล้วโกทิมู โกทิมูเขาคือ อุ้ย ขอโทษครับ โกทิมูเขาคือใครครับ โกทิมูเขาคือใครครับ น้ำชา นี่ น้ำชาอยู่นี่ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โกทิมู เจอโกทิมูนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนี่เอง ใช่ไหม อันนี้ร่างพื้นฐานของโกทิมูครับ นี่โกทิมู โกทิมู แล้วเราก็ใส่ โชะ โชะ ผมจะใส่ยังไงเนี่ย <laughs> ผมจะใส่ยังไงเนี่ย ในเมื่อร่างพื้นฐานอยู่ตรงนี้ อันนี้ร่างสอง เนเนเนะพื้นฐาน ถ้างั้นผมจะเปลี่ยนฝั่ง เอา ยามาชะใช่ไหม ยามาชะ นี่ไง ยามาชะ ผมจะไว้ฝั่งนี้ โชะ เรียงให้มันเป็นพวกเดียวกันครับ มันคือร่าง พัฒนา โอ้ย เดี๋ยวพัง เดี๋ยวสมุดพังก็แย่มาก ต้องเอียงๆหน่อย อ่ะ พิกซี่ก็คือตัวนี้ พิกซี่ก็คือตัวนี้ครับ คือตัวนี้ครับ ใส่ไปครับ โชะนี่ครับ เรียบร้อย ต่อไป วาเมอร์ส ซึรุกุ ซึรุกุ เขาคือใครเนาะ เขามาจากไหน เขาไม่มีพวกครับ เขาไม่มีพวกครับ ชึง เหลือ ธาตุเหล็ก อ้าว โคโดรา โคโดรา เจอแล้ว โคโดรา ร่างพื้นฐาน แล้วก็ร่างหนึ่ง ทำไมร่างแรกเป็นสีขาว ร่างสองเป็นสีดำๆ ให้ตายเถอะ อยู่นี่ไป ย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ หยิบขึ้นมา แล้วก็ตะแคงหน่อยนึง แล้วก็ดันเข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ มันก็จะใส่ แบบ ลำบากนิดหนึ่งโอ้ย มันแน่น หมดยัง เหลือคุณป้าป๊อปปูล่าเรา คุณป้าป๊อปปูล่าเรา support support มาซับตรงนี้ โชะเชะ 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 คือมันไม่ลงไปครับ โอ้โห ขาด <laughs> เรียบร้อย หมดแล้ว 30 ใบของเรา หน้าแรก ชอบหน้าแรกสุด ไหนลองมานับสิ เราได้ V มา 1 เอ้ย V Max V Max แบบ เขาเรียกว่าอะไร SSR มา1ใบ 30 ใบเราได้ SSR มา1ใบเองอะ แล้วก็ RR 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 R 3 RR 3 SR 1 และอันนี้เป็นอะไร RR V 1 2 3 4 5 อู้ได้มา5เองอะ V อะ V ได้5 RR ได้3 SR 1 SSR 1 และก็แร R ใช่ไหมเรียกว่า R 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ใบเองอะ แล้ว Shining เราได้มา 3 อันนี้เป็น A อ่ะเขาเรียกว่าอะไร S นี่ S ได้มา 2 A ได้มา 1 นอกนั้นก็ การ์ดธรรมดา บานเลย ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมอยากจะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ผมก็มีเงินเปิดเท่านี้แหละครับ ค่อยๆเปิดไป ค่อยๆสะสมกันไปครับ มีคนจะซื้อก็ขาย <laughs> ไม่มีคนซื้อก็เก็บ <laughs> ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะทุกคน กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ เห็นคลิปที่มาใหม่ แจ้งเตือน ติ๊งติ๊งติ๊งไปดีกว่าครับผมเล่น จบ